หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย เป็นป่ามีแต่งามๆเก็บไปทำชา เอาไว้ต้มกินนะคะ แก้ปวดเมื่อยแก้หวัดแก้ไข้แก้ไอไปสลัดพี่น้อง นำมาตาก เอามาตากให้แห้งค่ะ ตากให้แห้งเพื่อเก็บไว้ เฮ็ดชาในหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวไม่มีแล้ว มีแต่หิมะนะคะ มันหนาวมันก็จะแห้งตาย ต้มน้ำค่ะ รอน้ำเดือดก่อนนะคะ ปิด ฝาให้น้ำเดือดค่ะ รอน้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดแล้ว ใส่ใบเอ็นยืดสดๆลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำน้อยใส่ใบเอ็นยืดแค่ใบเดียวก็พอค่ะ หรือถ้าคุณไม่พอคุณอยากใส่2ใบก็ใส่ไปค่ะ บ่ต้องใส่หลายดอกค่ะ ฝาสักพักก็ ปิดไฟค่ะ แล้วก็มาเทใส่ เทใบลงไปน้ำค่ะ เอาใบลงไปเลย ปิดฝาไว้ ชาก็สิมีสีเขียวอ่อนๆนะคะ แต่ถ้ามันแช่นานไปก็จะออกเขียวเข้มๆ กลิ่นก็จะหอมๆค่ะ สรรพคุณก็มากมายนะคะ หากเพื่อนๆอยากจะรู้ว่า หญ้าเอ็นยืดตัวเมียมีสรรพคุณอะไรมั่ง ก็ เขาไปค้นหาใน Google ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่า สรรพคุณของหญ้าเอ็นยืดค่ะ แล้วมันจะขึ้นมามากมายให้คุณได้อ่านนะคะ ว่าน่าสนใจขนาดไหน โอเคค่ะ หอมชื่นใจ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะ